ในลีกฟุตบอลแดนไกลงวงครับหลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาว่าโชเซ่ มูรินโญ่เทรนเนอร์คนดังระดับโลกครับได้ถูกกล่าวหาว่าเขานั้นพูดจาเหยียดผิวหลังจากจบเกมที่เฟเนบาเช่พบกับกาลาตาซารายแต่อย่างไรก็ตามครับเพียงเวลาไม่นานอดีตลูกน้องเก่าของเขาอย่างดิดิเยร์ ดร็อกบาและมิเคล เอสเซียงได้โดดมาปกป้องหัวหน้าเก่าของเขาครับและบอกว่ามูรินโญ่ไม่ใช่คนที่เหยียดผิวอย่างแน่นอน เป็นอย่างที่หลายคนนั้นทราบกันดีครับว่าณปัจจุบันนั้นมูรินโญ่เทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสเขานั้นรับงานคุมทีมเฟเนบาเช่ในตุรกีอยู่ณเวลานี้แล้วหลังจากที่คืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสองทีมยักษ์ใหญ่จากแดนไก่งวงอย่างกาลาตาซารายครับโคจรมาเจอกับเฟเนบาเช่แม้ว่ารูปเกมครับจะจบลงด้วยผลเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์และหลังจากจบเกมครับมูรินโญ่ก็ได้กล่าวว่าม้านั่งสำรองของกาลาตาซารายกระโดดดีใจเป็นลิงพร้อมกับได้คอมเมนต์ว่าเกมนี้น่าจะดีกว่าหากมีผู้ตัดสินชื่อสลาฟโกวินซิสชาวสโลวีเนียมากกว่าจะเป็นผู้ตัดสินจากตุรกี ซึ่งหลังจากนั้นครับทางด้านของกาลาตาซารายก็ได้ระบุถึงความตั้งใจที่จะดำเนินคดีอาญาเกี่ยวกับคำพูดที่เหยียดผิวของโจเซ่ มูรินโญ่และได้กล่าวว่าเขาได้พูดจาดูหมิ่นประชาชนชาวตุรกีส่วนเฟเนบาเช่ก็ได้ตอบโต้ว่ากาลาตาซารายพยายามที่จะบิดเบือนคำพูดซึ่งทั้งดร็อกบาและเอสเซียงครับก็ได้โดดมาปกป้องนายเก่าของเขาโดยดร็อกบาได้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียว่าถึงกาลาตาซารายคุณรู้ไหมว่าผมภูมิใจขนาดไหนที่ได้สวมชุดแข่งขันเหลืองและแดงรวมถึงความรักที่ผมมีต่อสโมสรที่ประสบความสำเร็จที่สุดในตุรกีเราต่างรู้ว่าการเป็นอริกันมันเต็มไปด้วย passion และความดุเดือดขนาดไหนแล้วผมก็โชคดีพอที่ได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นผมได้เห็นคอมเมนต์ล่าสุดเกี่ยวกับโชเซ่ มูรินโญ่เชื่อเถอะเวลาที่ผมบอกกับคุณว่าผมรู้จักมูรินโญ่มาหลายปีและเขาไม่ใช่คนที่เหยียดผิวเพราะในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วพ่อผมจะเป็นพวกเหยียดผิวได้ยังไงจากดิดิเยร์ ดร็อกบาส่วนทางเอสเซียงครับก็ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาพร้อมกับได้แชร์รูปของตัวเองที่มีดร็อกบาและก็มูรินโญ่สมัยที่อยู่กับเชลซีพร้อมกับอีโมจิที่มีรูปหัวใจสามอันซึ่งเป็นการแสดงออกถึงการสนับสนุนในครั้งนี้ให้สอดคล้องกับก่อนหน้าที่ทางดร็อกบายืนยันว่าโค้ชวัย หกสิบสอง ปีรายนี้ไม่ได้เป็นพวกเหยียดผิวนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ tadgame ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ